สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ มันมากทุกคนลุ้นทุกวินาทีดูแล้วนะคะ จะเป็นลมเครียดไปหมดค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะหายเครียดแล้ว สะเทือน SV.league Victorina Himeji หยุดสถิติไร้พ่ายของ Denso Airybe ได้สำเร็จค่ะ ถล่ม Denso Airybe คาบ้าน 3-2 เซตด้วยสกอร์ 23-25 25-20 22-25 25-22 และ 17-15 ค่ะ จบแล้วนะคะกับการชนะ 9 นัดรวดของ Denso Airybe ยัดเยียดความพ่ายแพ้ โดยทีมจากดิวิชั่น 2 ม้ามืดนอกสายตาค่ะ โดยวันนี้นะคะ 14 คนนัดนี้ค่ะ โค้ชก็หนีบบอลเร็วเซอร์เบียอย่างมินจาออตมาจิตมาด้วยค่ะ รวมถึงลิเบโรนะคะ ก็มาทั้งหมด 2 คน แต่ก็ไม่ได้ลงเล่นอยู่ดีนะคะ โดย 6 คนแรกค่ะของ Victorina Himeji นำทีมโดยหมายเลข 2 ค่ะ มือเซตซากุระอิค่ะ หมายเลข 3 นะคะ ซากิทานากะวันนี้ได้ลงเป็นตัวจริงค่ะ หมายเลข 10 นะคะ หัวเสาอย่างอาริสะอิโนเอะค่ะ บอลเร็วนะคะ หมายเลข 11 ไอริมิยาเบะ และมาโออิโตะค่ะ หัวเสาอีกคนนะคะของทีมค่ะขาดไม่ได้เลย บุมบิมชัชชุอรโมกศรีและลิเบโรนะคะ ก็ยังใช้เป็นมาริโมริตะค่ะ ส่วนตัวจริงของ Denso Airybe จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือโรซามาเรียค่ะ หัวเสาอย่างอแมนดาโคนิโอนะคะ รวมถึงบอลเร็วหมายเลข 23 อย่างนานามิอาซาโนะด้วย เริ่มกันที่เซต1ค่ะทุกคนเสียดายมากถึงมากที่สุด ตามมาตีเสมอนะคะนำได้แล้วนิดหน่อยด้วย โดยเริ่มเซต1นะคะ เสิร์ฟโดย Denso Airybe ค่ะ และซากิทานากะก็ตบแต้มแรกให้กับ Victorina Himeji จะบอกว่า Denso Airybe เนี่ยบล็อกดีมากๆนะคะ Victorina Himeji เนี่ยบอลแรกไม่ค่อยดีด้วยในเซตนี้นะคะ แล้วก็เซตเนี่ยยังไม่เข้ามือ BB ค่ะ 3 เมตรเนี่ยติดขอบเน็ตถึง 2 ลูกด้วยกัน รูปเกมช่วงแรกๆอ่ะไม่ได้เลยทุกคนห่างเยอะค่ะไม่มีให้ลุ้น แต่ว่าช่วงท้ายๆเซตนะคะ Victorina Himeji ของเราก็เริ่มเหนียวขึ้นค่ะ ซากิทานากะเล่นดีมากค่ะเซตนี้ BB แดนหลังนะคะ คือขุดโรซามาเรียฉ่ำมาก แต่เรานะคะบุกไม่ได้เลยค่ะช่วงท้ายเซตก็กลายเป็นว่า Denso Airybe สามารถเอาชนะเซตนี้ไปได้ 25-23 แบบน่าเสียดายสุดๆค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่เซต2บ้าง ใจแม่มาค่ะทุกคนทีมเวิร์กดีมาก แต่ Denso เนี่ยก็เหนียวมากๆเหมือนกันค่ะอาริสาอิโนเอะเนี่ยตีเล่นทางได้ดีนะคะ ปัดปัดไปป้ายแต่ว่าได้แต้มตลอดเลยค่ะ ช่วยทำคะแนนให้ทีม จบเกมนะคะบล็อก Denso ได้ Victorina Himeji นะคะ ชนะ Denso Airybe 25-20 คะแนนค่ะ ตามตีเสมอได้ 1-1 เซต เอาหน่อยค่ะ ใจแม่มาแล้ว เซต3นะคะ ดูแล้วเครียดหัวฟูไปหมดแล้วค่ะ เหมือนใกล้จะทันตามตีเสมอได้แล้ว แต่ก็ไม่ทันนะคะ เกมสนุกสูสีมากทุกคนตื่นเต้น แต่รูปเกมนะคะก็เข้าข้าง Denso Airybe ชนะ Victorina Himeji ไป 25-22 คะแนนค่ะ ต่อมานะคะเซต4 BB มาแล้วค่ะทุกคนทำคะแนนให้ Victorina Himeji ช่ำๆท้ายเซตเนี่ยไว้ใจได้แต้มสุดท้ายนะคะ BB เสิร์ฟดีด้วยทำให้ Victorina Himeji นะคะเก็บเซตนี้ไป 25-22 เสมอกันแล้วค่ะ 2-2 เซตไปลุ้นกันต่อเซต5เลย และมาถึงแล้วค่ะเซต5 เกมคู่คี่สูสีมากทุกคน ดูแล้วปวดหัวนะคะ เครียดมากลุ้นสุดๆ แต่ Victorina Himeji ของเราเนี่ยก็ร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกันเล่นจนสามารถชนะดิว Denso Airybe ได้ 17-15 คะแนนค่ะ จบเกมนะคะ Victorina Himeji ทีมจากดิวิชั่น 2 ม้ามืดนอกสายตาค่ะ สามารถเอาชนะหัวตารางอันดับ 1 ที่ยังไม่เคยแพ้ใครได้ 3-2 เซตคาบ้านอย่างสุดมันเป็น 3 ชั่วโมงเต็มๆนะคะ ที่ลุ้นทุกวินาทีค่ะ เกมคุณภาพมันมากๆ ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ โดย MVP นัดนี้นะคะมี 2 คนด้วยกันค่ะ ก็คือหมายเลข 2 นะคะ มือเซตซากุระอิ และหมายเลข 10 ค่ะอาริสะอิโนเอะต่อมานะคะเรามาดูคะแนนคร่าวๆ แบบ live score กันบ้างค่ะ top score นะคะของ Denso Airybe ก็คือโรซามาเรียค่ะ 26 คะแนน จากการตบ 24 นะคะแล้วก็บล็อก 2 ค่ะ ส่วน top score นะคะของ Victorina Himeji ก็คือหมายเลข 10 ค่ะ หัวเสาอย่างอาริสะอิโนเอะนะคะทำไปทั้งหมด 29 คะแนน จากการตบ 27 บล็อก 1 ค่ะ แล้วก็เสิร์ฟ S1 นะคะ รอง top score ค่ะเป็นของ bumbim chatchuon 24 คะแนน จากการตบ 21 บล็อก 2 แล้วก็เสิร์ฟ S1 ค่ะ ส่วนซากิทานากะนะคะทำไป 22 คะแนนค่ะ มาดูกันที่บอลแรกกันบ้างค่ะ วันนี้เนี่ยโค้ชแก้เกมมาดีเลยลิเบโร่นะคะอย่างมาริโมริตะ ช่วยรับบอลแรกไปถึง 37 ลูกค่ะ ส่วน BB ของเรานะคะ รับบอลแรก 26 ลูก และอาริสะอิโนเอะรับบอลแรกไป 20 ลูกค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆทุกคน สู้สุดใจใส่สุดแรงจริงๆค่ะ โค้ชนะคะก็แก้เกมมาดีด้วย วันนี้ก็ให้ซากิทานากะลงตัวจริง แล้วก็ให้ลิเบโร่นะคะ ช่วยรับบอลแรกฉ่ำๆเลยค่ะ 37 ลูก ถือว่าทีมเนี่ยช่วยกันเล่นช่วยกันทำคะแนนได้ดีมากๆค่ะ และ BB ของเรานะคะก็มาในช่วงแต้มสำคัญ ช่วยทีมได้ดีมาก ต่อไปนี้นะคะ คงจะไม่มีทีมไหนประมาท Victorina Himeji อย่างแน่นอน เรามาเชียร์กันต่ออาทิตย์หน้านะคะทุกคน พบกับโอซาก้ามาเวลัสค่ะ ทีมหัวตารางเช่นกัน วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ